โลละ50 บาทนั่นนะ
เนาะ
เคยขายแบบนี้
ปกติโล50 บาทแต่ว่าเคยขายโล
20
ถุงละ20เนาะ
หอยไปหาสิครับครับ ช่วยมาเลย
ช่วยตามสาให้นะ
ฮะอ๋อ
มาเจอกับช่อง
ครับผม
อันนี้เป็นหน่อไม้
อ๋อเฉยๆนะ
หน่อไม้ต้มด้วย
ไปส่งเพื่อนที่ร้านค้า
ถุงเท่าไหร่ครับหน่อไม้ต้มนี่
หน่อไม้ก็ถุง20 บาท
20 บาทขายถูกเนาะ
ส่วนผักเป็นของแถม
ค่ะผักเป็นของแถม
เราก็
อันนี้ครับคน
กันเอง
เอง
จะเดินทางนะท่านผู้ชมพาคุณแม่
สวยมาก
นะครับ เอาของไปขาย ตอนแรกอ่ะคุณแม่จะปั่นจักรยานไป
เออ
คุณแม่เนี่ยมีโรคความดัน แล้วผมก็เห็นว่ารถซาเล้งเนี่ย มันว่างอยู่คุณพ่อเพิ่นไปไหนนะ
ไป
รับจ้าง
มันขาย
ไปคนมันขายคุณพ่อไม่ได้เอารถไป เพราะฉะนั้นรถมันว่าง ผมก็เลยอาสาพาคุณแม่เนี่ย ขี่รถซาเล้งเนี่ยเอาของเนี่ยไปขาย นะฮะซึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นโรคความดันเนาะ
20 บาท
จักรยานกลางแดดมันอาจจะความดันขึ้น
หอย
เดี๋ยว
20 บาท
เป็นลมเป็นแรงกันนะครับเดี๋ยวผมจะอาสาพาคุณแม่
ทั้งหมดได้แค่100
ไปขาย
100
อันนี้แถม
แถมอีก
รวมหน่อไม้ครับ
เป็นเพื่อนเป็นคนกันเอง
พึ่งอีก
เพื่อนกันอีก
รวมหน่อไม้กับหอยกับประมาณ100
เพื่อนกันแท้ๆ
บาทเนาะ
100นะของที่จะเอาไปขายเนี่ย
เออไปใครไปด้วย เออ
เต็มเลยเหรอ
ไป
ผมกลัวมันคว่ำ
เดี๋ยว ไปเดี๋ยวผมไป
ไม่ไปใช่ไหม
จักรยาน
ไปผมไปอยู่เดี๋ยวมา
มันร้อน
เอาขี่รถนี่ไปเหรอ
เดี๋ยวผมมาส่ง
ใช่ได้บ่
แค่นี้แหละ
โอ้สลิง นี่ขี่รถกระบะไป สลิงนี่ไปในเป็นสองคนไปหาบังแม่ไป
พี่บ่าวคิดว่าขี่รถกระบะ
เออนี่คือกระบะไปแล้วเมื่อกี้ไปด้วย
ขี่รถกระบะไป
เออใช่ดิ
จะไปด้วย
โอ้สลิงไม่ไปหรอก เออไปคนเดียว
ผมไม่แก้ครับ
เออ
เมื่อวานนี้เดี๋ยว
ไม่สลิงกลัวเหาะมันยกหน้าเลยนี่
ก็นั่งตรงนี้ไง
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยววัดความดันแม่นะ
ไปไหนไปรถคันไหน
รถนี้คันนี้แหละครับ
นี่แหละเนาะ
เอาคุณแม่นึกว่าขี่กระบะใช่เหรอ
ไม่
เออ
คิดว่าขี่กระบะ
เออ
ไหนได้หมด
เออเนาะเดี๋ยวไปขับไปเบาๆเรียบมาเลย เออ
ฝากคุณแม่เอาของไปขาย
เออ
ไปเลย
แม่ชื่อเจนนะเนอะ เออ ไปไปเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ย
ดูดิ
โหเบรกชุดล่างเลย
พื้นน่ะ
โอเคครับ ผมนึกว่าขี่กระบะไปผมอยากไปด้วยนะขี่นี่ไม่ไปแล้ว ขี่สลิงไปนอนเดี๋ยวมันก็
ไปแล้ว
จับผมเดี๋ยวรอตรงนี้เรา
ใช่ แล้วก็
ครับผม
อยู่สำนักงานเหมือนเดิมนะ
นี่รอรถตอนนี้ติดต่อรถดินไม่ได้อยู่ทีนะ รถดินติดต่อไม่ได้อยู่
รถดิน
น้ำรออันนี้น้ำส้มจากแม่นกเมื่อวาน
เมื่อวานยังเหลืออยู่นะ ยังไม่หมดนี่อันนี้ก็ใช่ นี่ถุงนี้ก็
อากาศเริ่มร้อนแล้ว
วันนี้เราน่าจะไม่ทำอะไรหรอก เพราะว่ารถดินเขาบอกว่า ที่เขาไปวิ่งจริงวันเสาร์นู่น
ก้อนเมฆคือ
มันต้อง
วันเสาร์
ก้อนเมฆเลยนะ
ใช่ เราต้องติดต่อไว้ก่อนไง
เพราะว่าเขาจะออกดินวันเสาร์แต่วันนี้คือเราบอกจะเร่งเขาไงต้องรอให้แบบ
มันอยู่ที่จังหวะเหมือนผมอะ
เออ
ว่า ทำไมมาแล้วเราต้องมาเลยบางทีเราก็ต้องรอแบบนี้แหละ
ใช่ ใช่เราเร่งคือเขาแบบว่าเขาวิ่งเสาร์
ไม่ได้เราไม่รู้เอากี่คันรถมันไม่คุ้มไงออกรถแมคโครแมคโครอะไรมันกว่าจะ
ใช่อยู่ ไม่ถ้าเราทำไม่ได้เราก็กลับวันนี้กลับก็นั่งเล่นเล่นรอก่อนรอข่าวจาก ทางเจ้าของรถดินก่อน
ใช่เราแจ้งเขาก่อนว่าถ้าได้แล้วเราค่อยเข้ามาก็ได้เราบอกเขาไว้ก่อน
วันนี้ก็รอก่อนรอเขาโทรมาก่อน
รอ
เพราะเราทำอะไรไม่ได้นะต้องรอดินถมดินแล้วก็เริ่มสั่งเสาสั่งอะไร นะครับผม
หรือว่าจะไปสั่งเสาไว้ก่อนล่ะ
เออได้อยู่ เนาะเออ
ใช่ไหมล่ะ ไปออกแบบไปอะไรไปคิดแบบไปรอก่อนก็ได้
เออไม่เลยเอาแบบเอาบ้านทรงไหนทรงยายนางทรง เอกกี้
เอา บ้านทรงผมมาแล้วสวย
ทรงผมต้องมีจอแล้วก็รองทรง
skinhead
ตัดผมเหรอ อะไรวะ
คนละทรงที่
<laughs> ทรงผมทรงผมไง <laughs> เอออ่ะ
กับทรงผมก็ได้ป่ะ
ทรงผมทรงผมอะไร
ทรงบ้านทรงบ้าน
ทรงบ้านเออก็แล้วเออทรงบ้านก็โอเคอยู่
ทรงบ้าน
สกินเฮด
<laughs> เออ
เปิดค่าย
ไม่ทรงเอกกี้ก็โอเคเนาะนะ
ได้
แล้วก็กันสักล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งห้องนอนห้องหนึ่ง ก็โอเคเดี๋ยวค่อยปรึกษากัน นี่ก็
กันสองห้องเลยแล้วแบ่งห้อง พ่อลูกพ่อแม่คนละห้องเลย หรือไง
ไอ้สองห้องก็เล็กเกินถ้าสองห้องมันต้องทำใหญ่กว่านั้นอีก ถ้าไอ้กี้กันสองห้องก็หมดใช่ไหมก็ไม่มีระเบียงฮะมันต้องไม่ต้องมีระเบียงเนาะ
ไม่ต้องมีไม่ต้องมีเรามีแต่ห้องหรือบ้าน
เอาจอก หน้าเป็นที่เดินเนาะ
ไม่รู้สิ สมมติ
ก็ลองดู พอตรงนี้ทำเหมาะไหมเพราะว่าใครไปใครมาก็เห็นเด่นเด่นเลยตรงนี้ ทางผ่านเนาะ
2 คูณ 2กว้างไหมพี่ว่า กว้างนะ
มันต้อง สองอะไร2 คูณ 2
ก็ 2 คูณ 2 คูณ
เล็กเกิน
3
มันต้อง3 เมตรนู่น
2 คูณ 3
เออนู่นแหละ2 คูณ 2ห้องน้ำเลยนะ
หรือว่า 4 คูณ 4 4 คูณ 6
เดี๋ยว
อะไร
ฮะ
อะไรเหรอ
ไม่หาคลิป
สมมติลอง
ไม่ปรึกษาห้องน้องเขา
ปรึกษากัน
อุ้ยยาผมเพิ่งรู้เลย
เดี๋ยวโอ้นึกว่าไม่เอาแล้ว
ยาผมนึกว่าคุยกันเฉย
เดี๋ยว
นี่ไง
ใครมา นี่ลูกชายเหรอ
ไม่
มันบ่มีก็จะเอารถไถเจ้าเนาะ
อ๋อนี่รถดินบ่ อ๋อ
แม่นบะ
เออ เออนี่อ๋อรถดินมาพอดี FC
ไม่เขามาถามยังงงเขามาบอกเราเรื่องอะไรบอกข้อมูลก่อน
เออ เออไม่รู้เลย ดินแหละ ผมเห็นรถไถอยู่
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เนี่ยนี่ใกล้นี่ให้นี่
อ้าวนี่โอ้
อ๋อก็ว่าโอ้มาเลยพอดี FC นะ
นี่มาเลยพอดีเลย
เดี๋ยวผมพามาดู
นี่
รถดิน
ก็ประมาณสัก
เป็นเจ้าของรถดินมาพอดีเนาะ
มาดูที่ก่อนเนาะ
อ๋อ
เขาเล่นนี่บ่มื้อนี้ ไป
บ่รู้ป่ะ
แล่นอยู่ครับไปคอยเขาตั้งให้
อ๋อ
เขาทีมสมบูรณ์ตั้งให้
นี่แล้วนี่
มองนี่ครับ
อ๋อมองนี่
มุมพูดเลยป่ะครับ
นี่ให้นี่เนาะ
ให้นี่มาฮอดนี่ป่ะครับอ๋อเขาเทจากนี่ไปได้เนาะ
ครับได้อยู่เนาะ
ฮอดอยู่บ่
ไม่ได้ฮอด
ไม่ถึงเลย
เอา
ประมาณนี้
เอาสักเครื่องให้นี่แล้ว
เอาคือให้
มาประมาณครึ่งนึง ครึ่งนึงไปหาเนาะ
เอาสักกี่รถดีอ่ะ
6เที่ยว5เที่ยว6เที่ยว
ลองผมดูก่อนมันพอ
ฮะ
บ่ย่านถอยไปบ่ฮอดบ่เอาดันเอาก็ได้เออลง
อ๋อนี่ก็ดันเอาได้นี่ดัน
เพราะว่าฝั่งนี้ไม่ได้ใช้พื้นที่นะมันจะใช้อยู่ประมาณตรงนี้
ย่านมันจมอ่ะนะ
ก็ถึงนี่เนี่ยแต่นะนี่ถึงนี่เนาะ ถมนี่นะนี่ถึงนี่เนาะ
ใช่
บ้าน6มันไม่ใช่บ้าน6เมตรเนาะ
เพราะว่าผมขึ้นไปข้างบนนู้นด้วยนะตามข้างบนนู้น
เหรอ
ให้มันถมกวมไปข้างบนพร้อมลูกพี่
อ๋อเหรอ
กึ่งกลางระหว่างไอ้เนี่ยพี่บ่าว
อ๋อกึ่งกลางนี่อ๋อ
เราสร้างไปฝั่งนู้นด้วย
โอเคครับเนาะ
เดี๋ยวเรา
ได้บ่
ไว้ให้เขาดูก็ได้
เราหลักมาต่อคร่าวๆดู
คือจากนี่ไปทางพุ่นเหรอครับ
อ๋อเอานี่เอา
ลองเหยียบเข้ามาดูก่อนว่ามันยุบหรือเปล่าถ้ายุบก็ค่อยดันเข้ามาเนาะ
เออ6เที่ยวเนาะ
โอ้โชคดีเลย
6เที่ยว
5หรือ6ลองดูก่อน
เนาะ เออเราดูก่อนเนาะ
ถ้ายันบ่ฮอดก็จะได้เทตั้งแต่นี่นะไป
ครับโอเค
แล้วก็
ทำทางเนาะทำทางมาเลยเนาะทำทางมาเลยก็ได้เนาะ
อาจจะมีทางตรงนี้นิดนึงเห็นคุยกันเมื่อวาน
อ๋อ
ตรงคันนี้ครับ
โอ้ก็นั่นก็ถมมาเลยเด้อกัน
หน้าเนี้ยออกมาประมาณเมตรนึง
นี่เหรอ
ครับเป็นทางเข้า
เออก็ถมมาเลยเนาะถมขึ้นมาเลยนั่นน่ะ
ทางเข้าจากพุ่นบ่ครับ
ครับนั่นแหละ
มาพี่บอกหมายความว่าไง
เหมือนว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะเฮ็ด
ทางเข้าอ๋อก็นั่นก็ถมมาเลยถม
นี่มันเป็นที่
เออ
ทางเข้าก็ต่อจากคันนาเนี่ย
อ๋อ ก็ถมดินขึ้นมาเลยเนาะ
ครับผมนิดหน่อย
อาจจะรถหนึ่งสองรถเป็นทางเข้าอะไร
เมตรเดียว
เอาให้รถเขาได้แล้วรถเขาได้เลยใช่ไหมหรือเปล่า
นั่นแหละผมออกมาประมาณนี้ทำทางเข้ามา
ถมทางเข้ามันก็ต้องถมไล่มา
ใช่
ถมไล่ไล่ไล่มาเลยแล้วดันดันดัน
เออ
ง่ายกว่า เพราะทางโน้นมันเป็นที่เขาขับรถ
อ๋อใช่ไหม
อะไรมันก็
โอ้นี่ถมนี่เลยเขาเลย
มันเป็นที่เขาเนาะฝั่ง
จะว่าเท่าไหร่เนาะถมไล่แนวนี้มาง่ายกว่าแม่นบ่
ง่ายครับคันผมไล่มา
ปูทาง
เออปูทางเลยเออเนี่ยเนาะ
โอเค
แต่มันจะปูมาจะพูดเลยได้ครับแกมทางเลยได้ครับ
บ่
เออเอาเลย
มันไปไม่ได้มองนี่มันเป็นท่อแม่
แม่งเป็น
ท่อประปาเขา
เนาะ เอาเลยถมมาเลย นี่คือเที่ยวทีเดียวนี่ได้เลย
ได้นะ
นอกจากมาเทตั้งแต่พี่
เออ
เทตั้งแต่พี่มาพี่กะจนฮอดพุ่นกับประมาณกว้างพี่แล้วครับ
เออ
คันกว้างนี่มัน ติดรถสิไปยังไงก่อนเทพี่เลยพกรถในย่านบ่อฮะ
เดี๋ยวบ่ได้เนาะบ่พอ
ย่านบ่พอนะ
เอามาพอเอาให้พอแล้วนะใช่ไหม
ใช่ต้นพอ
ก็ถมไปเรื่อยๆ
เออแต่ให้จนพอแหละ
10แล้ว
เออ
ได้ถามคนน้ำ
รถจะบาท
เดี๋ยวผมต้องถามเขาก่อนครับว่าบ่อดินอยู่ไส
อ๋อเหรอ
มันบ่บินคนอื่นมันบ่
เสียโกคนบ่ได้ออก
เพราะเราเบี่ยงมาทางนู้นมันเป็นพื้นที่เขาเนาะพี่เบกพี่เนาะ
อ๋อนี่เลยเนาะ
เคเราอยู่ไสครับ ให้นาตัวนี้
ไถนาตัวนี้ครับ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็นู่นนะฮะ
อ๋อ
ไถนาตัวนู้น แต่จุดที่จะสร้างอะมันอยู่ตรงนี้ครับ
ตัวนี้ ให้ตัวนี้บ่ครับ
เออ แล้วก็กวมลงให้ถึง
กึ่งกลาง
ไม่ ตรงนี้อ้ายถมนิดเดียว ตรงนี้อ้ายถมนิดเดียว สักรถเดียว ถมมาที่เยอะนะ ฝั่งนี้เยอะหน่อยเนาะ ฝั่งเนี้ย ให้มันเสมอนี่ไง นี่ให้มันเสมอ
ตัวนั้นน่ะ ให้ตัวนั้นน่ะเสมอคันนา เสมอคันนา แล้วให้ตัวนั้น พอตัวใต้น่ะก็เสมอตัว
แม่น แม่น แม่น
เออ นั่นแหละ ตามนั่นแหละ ฝั่งโน้นอาจเล็กๆ เอาสักเที่ยวเนาะ สักเที่ยว ฝั่งโน้นเอาเที่ยวหนึ่ง แล้วนี่ก็ให้เสมอฝั่งโน้น
เน้นทางเข้าบ่ครับบัดนี้
ทางเข้าก็ไม่ต้องสูงมากก็ได้ครับ ให้รถพอวิ่งเข้าไปได้
ซาเล้งเพิ่นหั่นล่ะ เพิ่นขี่ซาเล้ง
บ่ต้อง รถดำเขาเข้ามาด้วยทีนี้ได้ รถดำเขา
คันนามันก็สูงอยู่
ใช่ โอเค เอาไว้
เสมอคันนาก็ได้
มันต้องเทถอยไปจนรถเข้าได้พุ่นล่ะครับ
เออ
จังซี่นะ เอาลงไปพี่เลย
โอ
เค ดัน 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 ดันไป
รถดินมาเดี๋ยว
พอเขาได้ระดับทาง พอฮอดแล่น พอทางเข้าได้ก็ค่อยเอาจนฮอดพุ่นเนาะครับเอาจนรถดำเทฮอดพุ่นเลยก็จัง
ครับผม เดี๋ยวจะเที่ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งกัน จะเที่ยวค่อยเบิ่งกัน ถ้ามันพอก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
เออ โอเค
คุยกันบอกราคาทั้งเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวค่อยว่า
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวผมมาบอกด้วยครับ
โอเคนะครับผม
รถไถก่อน บ่มีคนขับรถไถโก
อ๋อ โอเคครับ รถดินก็มาพอดีนะ เจ้าของรถดินก็มาติดต่อพอดี ข่าวดีครับผม ข่าวดีแล้ว
รถอะไรล็อกจะได้ รถกำลังล็อกจะได้ไหน
โอเค
หารถไถไปบอกแล้ว
รถไถไป
โอเค ทีนี้ก็
โอเค โอเค
คือถ้าเกิดเอารถเข้าทางนี้มันก็ยากนะ มันต้นไม้อะไร
มันเป็นที่เขาด้วยนี่
เป็นที่ของเขา
ต้องได้ใช้รถไถด้วย
ที่ของ
ยัง ราคายังไม่ได้บอกเขา ไอ้กองมันกองบ่ได้ล่ะ มันก็เลยเทดันทางเข้าไปล่ะ เพราะว่าจุดที่เขาจะเทอยู่กลางทุ่งนาผม มันก็เททางเข้า
ถ่ายทางนี้ได้ ถ่ายได้
จุดที่เขาจะเทจริงๆน่ะ มันอยู่กลางไฮ่นาแหละ มันบ่มีทางเข้าแหละ เพิ่นสิเฮ็ดทางเข้าเทตั้งแต่ทางในแคมทางน่ะ เท
นะครับผม เดี๋ยว โอเค เอฟซีนะ รอครับ สวัสดีครับ